หมวกกันน็อกหนึ่งในแฟชั่นของนักบิดที่มีหลากหลายรูปแบบแตกต่างกันออกไป แต่รู้หรือไม่ว่า หมวกกันน็อกที่ถูกต้องตามกฎหมายในประเทศไทย ต้องมีอะไรบ้าง อันดับแรกเลย หมวกกันน็อกที่ปลอดภัย ต้องมีเครื่องหมายมอกทั้งแบบครึ่งใบ เต็มใบเปิดหน้า หรือแบบเต็มใบปิดหน้า ซึ่งในแต่ละรูปแบบนั้นต้องมีมาตรฐานความปลอดภัยเดียวกัน นั่นคือ หนึ่ง แผ่นบังลม ต้องกันแสงตั้งแต่ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ ถึง แปดสิบเปอร์เซ็นต์ สอง แผ่นโฟมรองในหมวกต้องแข็งและหนาตั้งแต่ สองจุดห้า เซนติเมตรขึ้นไป สาม ความหนาด้านนอกของหมวกต้องไม่ต่ำกว่า สี่ มิลลิเมตร สี่ ตัวล็อกคางต้องแน่น แข็งแรง ส่วนสายรัดคางต้องนิ่ม ถักแน่น และมีความกว้างไม่น้อยกว่า ยี่สิบ มิลลิเมตร ห้า สุดท้ายน้ำหนักรวมต้องไม่เกิน สอง กิโลกรัม อย่าลืมนะครับ นักบิดสายแฟชั่น สวยงามได้ แต่ต้องถูกหลักความปลอดภัยด้วยนะครับ เพราะหมวกกันน็อกที่ได้มาตรฐาน สามารถป้องกันอุบัติเหตุร้ายแรงได้ เมืองถนน คนปลอดภัย ด้วยเครือข่ายผู้พิทักษ์